Power Buy วันนี้ขอเสนอ อย่าให้การรีดผ้าเป็นอุปสรรค เตารีดแรงดันไอน้ำแบบยืนรีดที่ดีที่สุดของ Philips Philips AIS แปดห้าสี่ศูนย์ทับแปดสิบ เตารีดถนอมผ้า หก บาร์ สองพันสองร้อย วัตต์ สามารถปรับระดับไอน้ำได้ถึง สาม ระดับ มาพร้อมกับโต๊ะรีดผ้าที่ปรับได้ทุกองศาไม่ต้องถือให้ลำบาก รุ่นนี้เนี่ยมีล้อลากให้ด้วยนะ สะดวกต่อการใช้งานทุกรูปแบบ การรีดผ้ารุ่นนี้เนี่ยได้ทุกประเภทแล้วก็ทุกรูปแบบไม่ไหม้แน่นอนที่สำคัญเนี่ยถนอมผ้าด้วยนะคะ ด้วยหัวเตารีดที่มีขนาดเรียวเล็ก สามารถเข้าได้ทุกซอกทุกมุม สะดวก เรียบเร็วมาก Philips ใส่ใจทุกรายละเอียดสำหรับคนนะคะที่ถนัดซ้ายถนัดขวาไม่เหมือนกันเนี่ยก็สามารถเลือกที่วางได้ค่ะ จะรีดนานรีดเยอะแค่ไหนก็ไม่มีเรื่องตะกันมาให้กวนใจเลย ตัวเครื่องแยกออกจากฐานได้สะดวกต่อการเคลื่อนย้ายสำหรับใครนะคะที่อยากจะรีดผ้าม่านหรือว่ารีดโซฟาเนี่ยก็สามารถยกเครื่องออกมาได้เลยค่ะ เตารีดไอน้ำ Philips AIS แปดห้าศูนย์ทับสี่สิบ โซลูชันการรีดผ้าที่สมบูรณ์แบบสามารถหาซื้อได้แล้วที่ Power Buy วันนี้ทุกสาขา